ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีแนวทางมาแนะนำมือใหม่ๆนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับ เรื่องปุ๋ยทางใบนะครับเรื่องธาตุรองธาตุเสริมนะครับ เรื่องธาตุรองธาตุเสริมสำหรับทางใบควรเติมไหมนะครับควรเติมไหม สำหรับทุเรียนนะครับ ก็ต้องดูดินเป็นหลักนะครับผม สำหรับดินเหนียวดินทรายนะครับ ก็ส่วนมากจะไม่ค่อยมีธาตุอาหารรอง ครับถึงมีก็ ทุเรียนก็จะนำไปใช้ได้น้อยมากนะครับผมสำหรับ ธาตุอาหาร รองธาตุอาหารเสริมนะครับพวกจุลธาตุนะครับผม เราก็ควรเติมให้เขานะครับเพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับผม จะสังเกตได้อย่างไรว่าในดินของเรามีธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ส่วนธาตุหลัก เขาก็มีนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้องดูดิน ในพื้นที่ตัวเองเป็นหลักนะครับ ต้องดูดินในพื้นที่ตัวเองเป็นหลักนะครับ สำหรับ เรื่องธาตุอาหารนะครับ ว่าดินของตัวเองเป็นอย่างไรนะครับ เป็นดินเหนียวดินทรายหรือว่าดินแดงดินลูกรังนะครับ ก็สังเกตที่ใบของทุเรียนนะครับ สังเกตดูที่ต้นทุเรียนนะครับใบทุเรียนนะครับ ว่าเขา แตกยอดเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ สำหรับ ทุเรียนเล็กนะครับทุเรียนเล็กทุเรียนปลูกใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับ จะมาบอกเป็นแนวทางนะครับบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเติมไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง เอ่อไปให้ปุ๋ยทางใบเขานะครับ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะครับผม ต้องพิจารณาดูในดินของตัวเองนะครับ ในดินจะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแบบครบนะครับผม ในดินที่ดีๆนะครับ ทางดินภูเขาไฟทางดินทางนู้นนะครับเขาก็จะอุดมสมบูรณ์นะครับ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับผม ส่วนนะครับส่วน ในดินที่เป็นดินเหนียวดินทรายนะครับ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง ธาตุเสริมเนี่ย มันจะมีน้อยมากนะครับผมสำหรับดินทรายกับดินเหนียวนะครับ ก็ต้องดูพื้นที่ของตัวเองเป็นหลักนะครับ เพื่อจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการปรับใช้นะครับ ส่วนผมผมเติมตลอดนะครับผม ผมเติมให้เขาตลอดครับ เพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับผม เพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหาร รองธาตุอาหารเสริมนะครับ เราควรเติมให้เขานะครับ ต้องดูดินเป็นหลักนะครับผมดูต้นทุเรียนดูใบทุเรียนเป็นหลักนะครับ ว่าเขาแสดงอาการอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ใบเพิ่งพีสลัดนะครับผม ใบเพิ่งพีสลัดออกมานะครับ ก็ มาบอกเป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับผม เอ่อสำหรับคนที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเติมครับ ไม่จำเป็นต้องเติมไม่จำเป็นต้องให้อาหารทางใบของเขานะครับทุเรียนก็อยู่ได้นะครับ ในส่วนนั้นดินของเขาอาจจะดีนะครับอาจจะสมบูรณ์นะครับ ในส่วนนั้นนะครับ ดินของเขาอาจจะมี ธาตุอาหารเยอะนะครับ ที่เป็นดินแดงดินภูเขาไฟนะครับ สำหรับทางศรีสะเกษนะครับ ทางเขตนั้นดินก็จะอุดมสมบูรณ์ครับเป็นดินภูเขาไฟนะครับ เขาก็ไม่จำเป็นต้องเติมนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ สำหรับปุ๋ย เขาก็จะทำแบบง่ายๆนะครับผม ก็มาบอกเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่อยู่ภาคตะวันออกภาคกลางนะครับหรือภาคเหนือนะครับ ก็มาบอกไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆครับต้องดูใบตัวเองเป็นหลักใบทุเรียนเป็นหลักนะครับผม ส่วนผมจะเติมตลอดนะครับ เดือนละครั้งก็ได้นะครับ เดือนละครั้งนะครับ เป็นธาตุรองธาตุเสริมนะครับผม จะเพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับ ส่วนปุ๋ยทางดินนะครับปุ๋ยทางดินนะครับ ผมใช้เป็น อี ซี เคมีนะครับหกสามสามครับ เป็นขี้ค้างคาวนะครับ ขี้ค้างคาวหกสามสามนะครับ ก็ไม่ได้มาขายปุ๋ยนะครับมาบอก แนะนำเป็นแนวทาง เฉยๆนะครับ ผมไม่มีส่วนร่วมได้เสียอะไรกับปุ๋ยนะครับผม ก็อยากจะมา บอกเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ได้เอาไปปรับใช้ที่สวนตัวเองนะครับ ก็ดูดินตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูใบของทุเรียนนะครับ ดูต้นทุเรียนว่าเขาจะเจริญเติบโตได้ดีหรือเปล่านะครับผม ส่วนยาฆ่าแมลงนะครับยาฆ่าแมลง ก็ควรฉีดป้องกันนะครับผมก็ควรฉีดป้องกันครับ ตอนเป็นยอดอ่อนนะครับหรือสิบห้าวันครั้งหนึ่งนะครับ หรือสิบห้าวันครั้งหนึ่งครับ ถึงใบเขาแก่เราก็ควรฉีดครับ เพื่อป้องกันอะไรนะครับ เพื่อป้องกัน แมลงมาเจาะลำต้นครับนี่สำคัญครับ แมลงหนวดยาวนะครับแมลงปีกแข็งจะเป็นเอ่อมา มาวางไข่แล้วจะเป็นหนอนเป็นด้วงมาเจาะลำต้นนะครับผมเราต้องฉีดป้องกันนะครับผม สำหรับใบที่แก่ๆแล้วก็ควรฉีดนะครับป้องกันครับ จะเป็นพวกเอ่อ ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าปีกแข็งนะครับยาฆ่าแมลงปีกแข็งนะครับ ก็ไปถามดูได้นะครับมีหลายตัวนะครับไปถามดูได้ที่ ร้านขายเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับจุดที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับผม ยาฆ่าแมลงปีกแข็งนะครับ ป้องกันแมลง มาวางไข่เดี๋ยวจะมีหนอนไปเจาะลำต้นมีด้วงไปเจาะลำต้นนะครับ อันนี้อันตรายกว่าเพี้ยอีกนะครับ ตัวนี้จะอันตรายกว่าเพี้ยนะครับถ้าเข้าลำลำต้นได้นี่ยากครับลำบากครับ จะแก้ไขลำบากนะครับผม เพราะฉะนั้นเราควรฉีดป้องกันแมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดอ่อนหรือยอดแก่นะครับหรือใบแก่แล้วเราก็ควรฉีดป้องกันลำต้นไว้นะครับเพื่อป้องกันการการ เอ่อ กันแมลงมาเจาะลำต้นนะครับพวกหนอนพวกแมลงครับมาวางไข่ เอ่อที่พวกเราเรียกว่า แมลงหนวดยาวนะครับ แมลงหนวดยาวนะครับมันจะมาวางไข่แล้วเป็นหนอนมาเจาะลำต้นนะครับ อันนี้ก็ควรฉีดป้องกันนะครับสำหรับผมฉีดสิบห้าวันครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็นยอดอ่อนนะครับเราควรป้องกันนะครับ ยาที่ผมใช้ก็มีไทอะมิท็อกแซมนะครับ ไทอะมิท็อกแซมนะครับ ก็มาบอกเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับส่วนตัวที่ผมใช้นะครับผมก็ นำประสบการณ์ความจริงนะครับมาเผยแพร่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรครับแต่ว่าจากจะนำเสนอนะครับ ในสิ่งที่ผมทำในสวนของผมนะครับ ก็มามาเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ความรู้ผมก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็นำจากนำมาจากประสบการณ์ตรงนะครับจากที่ผมทำในสวนของผมนะครับ เอามาเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ครับผมมาคุยเรื่อง ธาตุรองธาตุเสริมสำหรับ ปุ๋ยทางใบของทุเรียนนะครับวันนี้นะครับ เขาก็บอกได้ครับผมบางคนก็บอกว่าไม่ควรเติมไม่ควร ไม่จำเป็นต้องเติมไม่จำเป็นต้องให้ทางใบนะครับ ก็ในเมื่อดินเขาสมบูรณ์ ในเมื่อดินเขาสมบูรณ์ดินเขาดีเขาก็ไม่ต้องเติมนะครับไม่จำเป็นต้องเติม ส่วนเรานะครับ ของเราเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียว ธาตุอาหารมันจะไปบล็อกกันอยู่นะครับ ไปบล็อกกันอยู่ มันจะ ไม่ปลดปล่อยมาให้พืชใช้งานนะครับสำหรับดินเหนียวนะครับ เราก็ควรปรุง ปรุงดิน ด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุเยอะๆนะครับ เพื่อจะทำให้ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดีนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับสำหรับดินเหนียวนะครับ อินทรีย์วัตถุห้ามขาดนะครับผมสำหรับทางดินนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับควรเติมให้เขานะครับธาตุอาหารควรมีนะครับในดินนะครับ ส่วนธาตุหลักธาตุรองเราไม่รู้ว่าเขาจะนำไปใช้ได้หรือเปล่านะครับผม ก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะผมดูไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับมือใหม่นะครับ อย่าไปเชื่อใครนะครับอย่าไปเชื่อใครมากครับให้ดูในสวนตัวเองเป็นหลักนะครับให้ดูพื้นที่ตัวเองเป็นหลักนะครับ ก็ เอาไว้เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ควร ควรจะเติมอาหารทางใบดีไหมนะครับ ควรจะทำอย่างไรนะครับบางคนยังไม่รู้แนวทางนะครับผม ก็ให้สังเกตที่ใบทุเรียนนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งใบเพิ่งพีสลัดครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเขียวนะครับ ผมก็เติมไปเลยครับเพื่อป้องกันการขาดธาตุอาหารนะครับ เป็นพวกธาตุรองธาตุเสริมนะครับพวกแมกนีเซียมแคลเซียมสังกะสีโบรอนอะไรต่างๆนะครับ ก็ไปหาซื้อ เอ่อร้านที่ เราไว้ใจได้นะครับ เราไว้ใจได้ เรื่องยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้อนะครับ เลือกใช้ เอ่อ กันได้ตามสบายนะครับผม ส่วนใครจะเอาเอ่อ ปลามาหมักเองก็ได้นะครับ น้ำหมักปลาก็มีธาตุอาหารครบนะครับน้ำหมักปลานะครับ ก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนไปในตัวนะครับผม มันก็มีเยอะครับแนวทางนะครับการประหยัดต้นทุนทำอย่างไรนะครับ แล้วก็ทุเรียนเราจะได้สวยงามนะครับ ก็ลงทุนปลูกไปแล้วก็อยากให้เขาเจริญเติบโตนะครับอยากให้สำเร็จไปด้วยกันนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์เพื่อ ที่จะ ให้เพื่อนๆ เราได้นำไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับผม สำหรับ คนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ๆนะครับ ก็ดูดินของตัวเองเป็นหลักนะครับผม ควรควรเติมไหมหรือไม่ควรเติมนะครับ จำเป็นไหมหรือไม่จำเป็นนะครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ